สวัสดีค่ะนักเรียนห้องเรียนครูส้มวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง ทอออกเสียงดอ ทอในที่นี้หมายถึงทอนางมณโฑนะคะ บางคำเราจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงดอเด็ก นะคะ นักเรียนก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ครูจะมีบทกลเกี่ยวกับ ทอออกเสียงดอให้นักเรียนฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กองบัณเดาะ บัณฑุเหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราฟังบทกลทอออกเสียงดอไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฝึกอ่านคำที่ทอนางมณโฑออกเสียงดอเด็กจากบทกลเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ความหมายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามครูเลยนะคะ คำแรกนะคะนักเรียน บัณฑิต อ่านว่า บอะนอบัน ดออิดอดิต บัณฑิตนะคะ หมายถึงผู้มีความรู้ ผู้รู้หรือหมายถึงนักปราชญ์ก็ได้นะคะ คำถัดมานะคะ มณฑป อ่านว่า มโอนอมน ดโอบอดบ มณฑปนะคะ หมายถึงสถาปัตยกรรมไทยแบบหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะมียอดแหลมเหมือนในภาพนี้นะคะ เขาเรียกว่ามณฑปนะคะ นักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ มณฑป คำว่าดบเนี่ย ทอนางมณโฑ เวลาเขียนเขียนเป็นทอนางมณโฑนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านให้เราออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะ อ่านว่าดอโอบอดบเลยค่ะ คำถัดมาเลยค่ะ บันเดาะ ให้นักเรียนฝึกสะกดพร้อมครูเลยนะคะ อ่านว่า บอะนอบัน ดออดอ บันเดาะนะคะ หมายถึงกลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง เหมือนในภาพเลยนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าเดาะ เวลาเขียนเขียนด้วยตัวทอนางมณโฑ แต่เวลาเราสะกด เวลาเราอ่าน อ่านเป็นเสียงดอเด็กนะคะ นักเรียน ค่ะ แล้วเราก็มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆคำว่า บันดุ ฝึกสะกดตามครูส้มเลยนะคะ อ่านว่า บออะนอบัน ดออุดุ บันดุนะคะ หมายถึงสีเหลืองอ่อน ขาวเหลือง หรือจะแปลว่าซีดก็ได้นะคะ นักเรียนสังเกตคำว่าบันดุ คำว่าดุ เวลาเขียน เขียนด้วยทอมนโท แต่เวลาเราอ่าน อ่านด้วย ดอเด็กนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราฝึกอ่านทอออกเสียงดอกันครบหมดทุกคำแล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกทบทวนอ่านบทกลทอออกเสียงดอกันค่ะ ตรงนี้ครูส้มจะให้นักเรียนสต็อปไว้ก่อน แล้วนักเรียนลองอ่านเองก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเปิดฟังเฉลยที่ครูส้มอ่านให้ฟังนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะอ่านเฉลยเลยนะคะ บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กองบันเดาะ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ เป็นไงบ้างคะเด็กๆอ่านถูกต้องไหมคะ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่ถูกหรือยังไม่แน่ใจคำไหนให้นักเรียนกดกลับไปเปิดดูที่ต้นคลิปใหม่นะคะ แล้วมากลับมาฝึกอ่านอีกรอบหนึ่ง แล้วหลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านเรียบร้อยแล้ววันนี้ครูส้มมีเกมสนุกๆมาให้ทำค่ะ เป็นเกมตีตุ่นทอออกเสียงดอนะคะ เดี๋ยวครูส้มจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนลองเข้าไปเล่นดูนะ